ก็มาส่งคุณป้าฉวีนะคะ ที่บ้านของน้องอุ้มบุญนะคะ แก้มป่องมาก โอ้เพราะไอ้แก้มป่องเรื่องอันนี้ แก้มป่องมากนะคะ น้องอุ้มบุญโอ้ยอยากได้ลูกช้าง อยากได้ลูกช้างนะคะ นี่นะคะการเรามามาส่ง ที่บ้านน้องอุ้มบุญนะคะ มาส่งคุณป้าฉวีนะคะ
อันไหนไปแล้วว่าเตี้ย
อืม
เออไปไม่ได้เบิ่งจ้อยก็จะขี่ม้าขี่สร้างอยู่
อ้วนเนาะ
ขี่ม้าอยู่บ้านตาทิพย์เนี่ยล่ะ เพิ่นให้ขี่ม้าให้เพิ่น
นี่นะคะ
น้องนุ่มบุญ
แก้มป่องจริงๆค่ะว่า
แก้มป่องเขาเรียกสาวแก้มป่อง
ตัวเมียใช่
สาวสวยบ้านตากลาง
สาวสวยบ้านตะกาง
เออถ่ายเป็นคลิปก็ได้
นี่นะคะ
สาวสวยบ้านตากลาง
คุณป้าว่า สาวสวยบ้านตะกางน้องอุ้มบุญคนสวย
น้องอุ้มบุญสาวแก้มป่อง เนี่ยเขาเป็นช้างเด็กที่ที่ที่น่ารัก
เหมือนไม่สนเลย
เนี่ยไม่ซนแหละถ้าถ้าสมมติว่าซนได้คืออย่างนี้เป็นเรื่องแล้วนะ
เอ้ย
อืม
เอ้ยโอ้โอ้ อืม เอามาดูแก้ม
เท่าไหร่แล้วนะสามปีแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะพ่อตัวเมียป่ะ นี่นะคะเขามาส่งคุณป้าฉวีนะคะอยู่บ้านน้องอุ้มบุญ
รุ่นรุ่นน้องดาวมั้ง
อุ้มบุญแก้มสาวแก้มปองน่ารักมาก
อ๋อปีเดียวกัน น้องอุ้มบุญ แต่เกียบพนอนสิไปแต่คนมาหาเจ้าหรอมัน
อันนี้ก็ขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะคะ มาส่งน้อง เออมาส่งคุณป้าฉวีนะคะ อยู่บ้านน้องอุ้มบุญค่ะพอพอแล้ว
แต่ว่าเพิ่นได้นั่นมาให้เจ้าหรือเปล่า จอบไป